ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ รับชมช่องดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองและก็เพจ ทรัพย์สิงห์ทองขุดสะถมที่นะครับ ก็ มาต่อจากคลิปที่แล้วครับ สำหรับคนที่ติดตามว่า ทำไมถึงต้องเปลี่ยนช่วงล่างเยอะขนาดนี้ แล้วเปลี่ยนแบบนี้ ใช้เงินเท่าไหร่งบประมาณเท่าไหร่นะครับว่าซื้อของหมดไปเท่าไหร่ นะครับ บางคนก็บอกว่ามันยังดีๆอยู่นี่อย่างนี้ครับโซ่เดิม มันยังดีๆอยู่เนี่ยทำไมต้องเปลี่ยนใหม่ล่ะ ทำไมไม่ใช้ไปก่อนล่ะ เนี่ยก็จะมีคำถามแบบนี้ตามมานะครับ ทำไมไม่ใช้ล่ะ มันยังดีๆอยู่นะเนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ย ยังดีๆอยู่ทำไมไม่ใช้อีกทำไมต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ นะครับ ก็อันดับแรกจะบอกสาเหตุนะครับที่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ โซ่ที่ต้องเปลี่ยนนะครับก็คือ ลิงก์ คนนี้หรือบ่านะครับมันต่ำแล้วมันจะชนข้อแล้วนะครับ เนี่ยแล้วก็หน้าสัมผัสไม่เรียบนะครับ บูทสลักสึกนะครับ บูทสลักสึกนะครับ ถ้าทนใช้ไป ทะลุถึงสลักนะครับแล้วก็รถก็จะวิ่ง วิ่งแบบมีเสียงกรึดกรึดนะครับนี่ นะครับ บาต่ำก็คือต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเอาทำไมไม่อัดล่ะ ทำไมไม่อัดใช้อีก ถ้าคนอื่นก็น่าจะอัดได้อีกแต่มันกินไปแล้วครับนี่ มันกินโซ่ไปเรียบร้อยครับ โซ่เส้นนี้ผมก็ใช้มาหลายปีแล้วนะเพราะว่าผมเกี่ยวเฉพาะนาปี นะครับน่าจะประมาณ 5-6 ปีได้แล้ว เพราะว่าซื้อใหม่ก็ได้ประมาณ3ฤดูกาล3 ปีแล้วก็อัดไปอีกน่าจะได้อีก2 ปีครึ่ง3 ปี นี่ ก็เลยต้องเปลี่ยนครับตัวนี้ ต้องเปลี่ยนนะครับ สเตอร์เดิมสเตอร์ที่ต้องเปลี่ยนเพราะมันแหลมครับ แหลมแล้วก็บาง นี่ มันแหลมแล้วก็บางครับ บาง นี่ของเดิม นะครับมาดูของใหม่ทีนี้ นี่ของใหม่หนักหนา นี่ครับของใหม่อย่างหนาเห็นไหม นี่ครับของใหม่คืออย่างหนานะครับกิ๊กๆเลย นะครับ roller บางคนก็ว่าเอ้าน้ำมันยังไม่รั่วเลย เปลี่ยนทำไมไม่ใช้ไปอีกอ่ะ ก็จะมีคำถามแบบนี้มาอีกครับ ก็ แล้วแต่ใครนะ แต่ถ้าคุณสมมุติว่าคุณเปลี่ยนโซ่ใหม่ คุณยังเอา roller ตัวเดิม แล้วพวกคุณว่ามันจะแพ้อะไรแพ้อะไรชนะ ผมว่า โซ่ชนะ roller ไปก่อนครับ อายุการใช้งานมันไม่เท่ากันนะครับนี่แหละ ผมก็เลยถ้าทำผมจะทำยกชุดเลย ก็คือโซ่ roller ถ้าสเตอร์ยังไม่หมดผมก็จะ ใช้สเตอร์เดิมล้อนำมันดีผมจะใช้ล้อนำดีไอแอนเดิมแต่นี่ล้อนำ มันคอน ล้อนำมันคอนบ่าสึกนะครับ roller บ่าบาง ร่องยุบลึกนะครับ แต่ถ้าใครเอาไปใช้ได้อีกก็ใช้ได้อีกเหมือนกันนะครับก็คือเอื้อกันประหยัดต้นทุนไปได้ แต่ผมจะทำแบบนี้คือจะคุ้มค่าครับได้ทีละ 3-4 ปีไปเลย ก็จะได้มาทำอีกเพราะว่าผมเกี่ยวเฉพาะนาปี นะครับนี่แหละ ไอ้นี้ ไอ้ตัวนี้นะครับก็ที่รื้อทั้งหมดเลยก็เป็นแบบประมาณนี้ นี่คือที่มันแตก นี่คือที่มันแตกครับนี่เห็นไหม นี่แหละถ้าน้ำมันออกหมดมันก็จะแตกแบบนี้ครับ นะแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับนี่แตกแบบนี้ แล้วก็เวลาวิ่งมันก็จะขัดนะครับ วิ่งเวลารถวิ่งมันก็จะขัดมันก็จะทำให้รถช้าลง นะครับ และทีนี้ พอนี้ผมจะมาบอกราคา ทั้งหมดนี้ ขอโทษด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ โซ่ 33,000 33,000ยี่ห้อ DFB นะครับยี่ห้อ DFB นี่ DFB 33,000ก็น่าจะได้สักประมาณ 1,500 ถึง 2,000 ไร่นะครับก็จะได้อยู่ประมาณ สัก3 ปีได้ อันนี้ 33,000 roller เป็นของ JET ลูกละ 1,650 นี่20 ลูก 33,000 ล้อนำของ SK อันนี้ 6,800 นะครับสเตอร์25 ฟัน ของ WM MW ก็ 2,600 นะครับนี่ 2,600 แล้วก็น็อตแท็ก100 ตัว น็อตแท็ก100 ตัวนะครับ ของหมดทั้งหมดนี้ก็คือ 84,850 บาท ของมี1มี2มี3อย่าง4รายการมี4รายการ 84,850 บาท เอ้ยไม่ใช่ 40,000 โทษทีครับ 84,850 บาทนะครับ นี่แหละ ได้แค่นี้ครับ <laughs> เป็นไงล่ะใครที่จะเล่นรถเกี่ยวนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเป็นยังไง ว่ามันเป็นยังไงมันจะไหวไหม กับธุรกิจนี้ครับ อะไรแพงขึ้นทุกปีนะครับ ลูกปืนตุ๊กตาพวกนี้ก็ตัวละ400 500 700 600ครับ ไม่ใช่ธรรมดานะผมบอกไว้เลย ใครที่ไม่รักรถเกี่ยวจริงๆหรือไม่ชอบรถเกี่ยวจริงๆเนี่ยเล่นยากครับอาชีพนี้ นะครับผมก็เล่นมานานแล้วนะครับ แต่ก่อนผมมีคูโบต้าอยู่คันหนึ่ง ผมมีคูโบต้า DC 60ตัวแรกเลย ที่ประเทศไทยนำเข้ามา300กว่าคันน่ะ คันหนึ่งก็อยู่กับผมอ่ะแต่ก่อนน่ะ พอมันขยับขยายไปก็ต้องขายครับ ขายแล้วผมไปซื้อมาอีกคันหนึ่งเป็นเกษตรเหมือนกันเดี๋ยวอยู่ข้างในเดี๋ยวตัวนั้นจะรีวิวให้ดูตัวนั้นก็จะทำเยอะเหมือนกันแต่ตัวนั้นต้องเอาอะไหล่ของตัวนี้ไปใส่แทนก่อนครับเพราะว่างบหมดแล้ว คันนี้ผมตั้งไว้ประมาณ120,000 120,000ถึง130,000นะครับคันนี้ซ่อมคันนี้ ถ้าว่าช่วงล่างก็ ไปแล้ว80,000กว่าบาทแล้ว ช่วงล่างก็80,000กว่าบาท แล้วก็เอาเงินไปซื้อของจิมปะทะอีกประมาณ20,000ละ ประมาณ20,000แล้วตอนนี้ก็100,000ละ เนี่ย100,000ของจิปาถะก็คือพวกใบมีดพวกหัวจรวดพวกลูกปืน พวกน็อตพวกอะไรพวกนี้นะครับจิปาถะที่มาทำสายพงสายพานเนี่ยเห็นไหมผมลื้อออก มันไม่ใช่ง่ายๆนะ คลิปนี้ก็ดูไว้ได้ครับสำหรับ <laughs> คนที่กำลังจะเล่นรถเกี่ยวมือสองหรือกำลังจะเล่นรถเกี่ยวครับ ถ้าคุณทุนไม่หนาจริงๆ ถามว่า3 ปีรถเกี่ยวคืนทุนให้คุณได้ไหมผมบอกได้เลยไม่ครับไม่คำเดียว ไม่คำเดียว คุณจะเกี่ยวทั้งปีทั้งปังคุณก็ไม่ได้ครับ3 ปีผมบอกไว้เลยเงิน2 ล้าน ถ้าคุณไปซื้อรถเกี่ยวเงิน2 ล้านคุณ3 ปีคุณจะหาคืนได้ไหมไม่ได้ครับ ไม่ได้ นี่ ไม่ได้ครับเพราะว่า รถเกี่ยวปีหนึ่งมันจะหารายได้นี่ มันจะหารายได้นี่เลี้ยงตัวมันนี่ ก็จะได้เก็บอยู่แค่ปีละ สำหรับผมนะ100,000 กว่าบาท200,000เท่านั้นเองครับเนี่ย หักกำไรหักน้ำมันหักลูกน้องแล้ว ก็เหลืออยู่เกณฑ์นี้เนี่ยครับ นี่ ขนาดวันนี้ก็ปาเข้าไปแล้วนี่80,000แล้ว นี่ก็ปาเข้าไป80,000แล้วครับ นี่ ที่แรกก็ว่าจะรื้อนะครับ แต่ขยับแบบนี้ดูแล้วมัน แน่นดีอยู่ แต่ที่จริงก็ต้องรื้อดู ไม่อยากรื้อครับ เอาเป็นว่าพังที่ไหนซ่อมที่นั่นครับ เอาแบบนี้เลย ง่ายดีครับ นี่แหละกีปะทะ นี่ใบมีดนี่ก็เปลี่ยนใหม่ ใบมีดก็เปลี่ยนใหม่นี่ล้อนำเดิม ถ้าใครจะเอาไปใช้ก็ใช้ได้นะ ผมจะขายดีไหมเนี่ย ขายสักลูกละ 4,000 ได้ไหม มาใครสนใจนี่ลูกละ 4,500 มาเอามา เนี่ยมันก็หลวมไม่เยอะนะ หลวมนิดเดียว บ่าก็หนาด้วยไม่กินด้วยมา 4,500 ขาย ติดต่อผมมาเลย อันนี้ แมงป่องนะครับ185 บาทต่อหัว นี่แมงป่อง โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์ให้หน่อยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ